เรื่องราวของสินบนโรลส์-รอยซ์นะครับที่กำลังเป็นข่าวครึกโครมอยู่ในขณะนี้ครับหากเปรียบกับภาพยนตร์สักเรื่องก็น่าจะเป็นตอนที่พระเอกกำลังสืบหาตัวคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังนะครับขณะที่คนร้ายรายนี้มีชื่อเรียกขานกันว่านายหญิงก็กำลังนั่งไม่ติดที่ครับวิ่งหาตัวช่วยมาตัดตอนเพื่อไม่ให้สาวถึงตัวเองได้เรื่องราวกำลังน่าสนใจครับซึ่งรายงานชิ้นนี้ไม่ใช่ภาพยนตร์นะครับแต่เป็นเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นไปติดตามรายงานลึกทันใจชิ้นนี้ครับ
หลังจากที่ข้อมูลเรื่องการจ่ายสินบนโรลส์-รอยซ์กรณีการบินไทยที่ได้รับการยอมรับต่อสำนักงานปราบปรามการทุจริตของอังกฤษหรือ เอส เอฟ โอ ว่าได้ติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยเพื่อให้ได้ขายเครื่องยนต์ใน สาม ช่วงเวลาระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท และจ่ายสินบนให้กับบริษัทปตท.จำกัดและบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมหรือปตท.สผ.จำกัดรวม สามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทใน หก โครงการระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเริ่มถูกตีแผ่และสาวไส้ไปเรื่อยๆโดยเฉพาะท่าทีอันขึงขังเอาจริงเอาจังของนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ว่ามีข้อมูลหลักฐานและรายชื่อผู้ต้องสงสัยที่มีโอกาสรับสินบนในแต่ละช่วงเวลาไว้ทั้งหมดแล้ว คือเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำซึ่งหมายถึงตั้งแต่คนกำหนดนโยบายคนเสนอเรื่องเพื่อให้มีการจัดซื้อคนกำหนดเงื่อนไขกำหนดสเปคคนที่มาทำหน้าที่คัดเลือกตัวเครื่องยนต์คนที่มาทำหน้าที่อนุมัติจนมาถึงขั้นการเซ็นสัญญาซึ่งสตง.ได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องบางคนไว้เพื่อเป็นหลักฐานแล้วเช่นกันแต่รายชื่อทั้งหมดยังประกาศไม่ได้เพราะต้องรอรายชื่อที่ทางการอังกฤษได้มีการสืบสวนและตรวจสอบมาแล้วก่อนและหากได้รับรายชื่อที่ตรงกันก็จะสามารถจัดการกับผู้รับสินบนได้ทันทีส่วนผู้ที่มีหลักฐานแต่สาวไปไม่ถึงก็สามารถส่งให้หน่วยงานปปช.ตรวจสอบในเรื่องของความร่ำรวยผิดปกติได้อีก เมื่อเรื่องมาถึงตรงนี้ก็ทำให้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เริ่มร้อนร้อนหนาวหนาวอยู่ไม่ติดที่กันเป็นแถวล่าสุดมีการสืบสาวไปถึงนายหญิงและนอมินีรวมทั้งอดีตรัฐมนตรีหลายคนในยุคไทยรักไทยทำให้คนเหล่านี้ต้องวิ่งไปพึ่ง law firm ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญในการหาทางซิกแซกคดีประเภทนี้ให้มาช่วยกำจัดจุดอ่อนไม่ให้ข้อมูลทางการอังกฤษมาถึงตัวเองได้ หากว่าการเฉพาะนายหญิงมีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ในสนช.ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าที่ผ่านมาได้ส่งคนไปคุมหน้าห้องของอดีตผู้บริหารการบินไทยเพื่อดูความเคลื่อนไหวของคนที่เข้ามาติดต่อและคอยตรวจสอบว่าผลการประชุมบอร์ดเป็นไปตามที่มีการตกลงไว้หรือไม่และผู้บริหารหลายคนในนั้นที่ได้ดิบได้ดีก็เป็นฝีมือของเธอในการแต่งตั้งบรรจุโยกย้ายมากับมือ และจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเงินที่ได้จากสินบนโรลส์-รอยซ์จะถูกฟอกไปหมดแล้ว และส่วนใหญ่คนพวกนี้จะนำไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ประเภทที่ดิน สนามกอล์ฟ อาคาร บ้าน คอนโดมิเนียมเก็บไว้ ซึ่งหากสาวไส้กันจริงๆ ก็สามารถตรวจสอบได้ไม่ยาก แต่ต้องรู้ว่าช่วงที่มีการจ่ายจริง จ่ายมาเท่าไหร่ จ่ายให้กับใคร จากนั้นก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินต่อไป และเมื่อใดที่ผลสอบออกมาว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้าง ก็จะเป็นบททดสอบความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายไทย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ในความผิดเป็นเจ้าพนักงาน เรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อันใดสำหรับตนเอง หรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิต ทีมข่าวลึกทันใจหวังว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เกิดมา คงจะได้เห็นคนโกงชาติโกงแผ่นดิน ถูกลากตัวมาลงโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ที่ได้บัญญัติไว้สักครั้ง ทีมข่าวลึกทันใจรายงาน